วันนี้เรามาเจอกับแทงค์300 แล้ว จะมีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันครับ
ในส่วนของภายนอกมาพร้อมดีไซน์แบบออฟโรดผสานเข้ากับดีไซน์ทรงกล่อง ไฟหน้า Intelligent LED และในทุกรุ่นยังมาพร้อมล้ออลลอยขนาด 17 นิ้วสีดำ มาต่อกันที่ภายในดูแตกต่างจากแทง500 แต่ก็ยังคงพรีเมียม ไม่ว่าจะเบาะหนัง Nappa คู่หน้าปรับไฟฟ้าที่มาพร้อมระบบนวดคนขับ รวมถึงยังให้หน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้ว แถมเบาะนั่งแถว 2 สามารถพับได้เรียบ 60 ต่อ 40 มาที่ระบบช่วยเหลือการขับขี่ออฟโรดมีมาเหมือนแทง500 แต่โหมดการขับขี่เหลือ 7 โหมดนะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร เทอร์โบ VGS ที่ให้พละกำลัง 244 แรงม้า แรงบิด 380 นิวตันเมตร ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้ากำลังสูงสุด 106 แรงม้า และแรงบิดสูงสุด 268 นิวตันเมตร
โดยราคานะครับก็จะเปิดตัวในวันที่ 28 นี้ พร้อมกับแทง500 เลย คุณคิดว่าจะมีราคาเท่าไหร่ ฝากบอกผมที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ